สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องของแพรแพรพิชชี่อีกแล้วนะคะ นานมากที่แพรไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะทุกคนเพราะว่า <sighs> ทำงานแล้วนะคะทุกคนมันก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้นะคะ เรามีสิ่งที่ตื่นเต้นมากอยากทำมากนะคะ ดูจากสีเสื้อนะคะ วันนี้เรามาในตรีมฟุ้งฟิ้ง มากๆปุ๊กปิ๊กสุดๆเพราะเราจะมาแกะกล่องสุ่ม นี่ค่ะทุกคน กล่องสุ่มของ Happy Sunday X กับ Daddy and the Muscle Academy นะคะทุกคนคือแบบเป็นสองร้านที่แพรชอบมากของน่ารักมากปุ๊กปิ๊กมากๆแพรเลือกไม่ได้แพรไม่รู้แพรจะซื้ออะไรเพราะฉะนั้นแพรก็เลยซื้อเป็นกล่องสุ่มมาแทนนะคะดูซิว่าเราจะได้สิ่งที่เราอยากได้บ้างหรือเปล่า ไปเปิดกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนแพรก็ไปแกะกล่องว้ายแพรก็ไปแกะกล่องมาแล้วนะคะเตรียมเปิดแล้วมาค่ะมาดูพร้อมกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะแพรก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ อ้าวยังไม่เห็น แพร อู้อู้ ข้างในนะคะแพ็คมาให้ดีเรียบร้อยดีมากนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรนะเดี๋ยวเอาพวกนี้ออกก่อนเนาะ โอ้โหกระดาษสีเหลืองๆด้วย สีโปรดพี่ไอหรือเปล่าคุณแม่ โอ้เยอะเลยทีเดียว โอ้ และนี่นะคะทุกคนคือสิ่งของที่เราจะมาดูกันวันนี้ว่ามีอะไรบ้างโอ้ยตายละ detail ทุกคนดูค่ะเนี่ยสติกเกอร์ตรงนี้ก็คือน่ารักฟุ้งฟิ้งมากๆเลยแล้วก็แบบถุงก็น่ารักมากๆเลย มาค่ะ sis มาเริ่มแกะกันเลย ต้องแกะอย่างดีเลยนะอ๋อมันคือสติกเกอร์ของ Daddy ทุกคน นี่ อึบนี่ สติกเกอร์หญิงสาวอันนี้ของ Daddy นั่นเองนะคะทุกคนทะแดนอะไร มาดูข้างในหยิบทีละชิ้นเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ จริงอย่างแรกคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ อันนี้ค่ะทุกคน แพรไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ
แพรไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ
ที่ห้อยกระเป๋านะคะเป็นของ Daddy and the Muscle นะเขียนตรงนี้ว่า Daddy Land โอเคมาดูชิ้นถัดไป แทแดนนี่มันคือปฏิทินใช่ไหมเดี๋ยวมาแกะกันเลย อืมมีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะอันนี้เป็นปฏิทินหรือเปล่าอ๋อเป็นสมุดทุกคนดู ชีดิดิดิง เป็นสมุดสีสายรุ้งอย่างนี้น่ารักมากแล้วก็มีสติกเกอร์สติกเกอร์มาให้เราตกแต่งด้วยนะคะเผื่อว่าอยากจะเขียนวาดรูปเล่นเขียนบันทึกเขียนไดอารี่อะไรอย่างนี้ก็มีสติกเกอร์แปะให้น่ารักขึ้นนะคะอันนี้นี่เองที่เป็นตัวการทำให้ถุงหนักนะจ๊ะโอเค ต่อไป โอ้ นี่ค่ะทุกคน palette นี้เขาบอกกันว่าดีมากของ Happy Sunday คุณแม่ มันคือ palette bronzer กับไฮไลท์อะทุกคน นี่นี่เดี๋ยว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 ไม่ได้ละ นี่ก็อยากได้มานานแล้วนะ ตัวเองก็ยังไม่มีนะอันเนี้ย ชื่อว่า palette Chocolate Bar นั่นเองนะคะทุกคนเป็น highlighter and bronzer เปิดดูข้างในแป๊บ น่ารักมาก ดูดิทุกคน ดูดีไม่มีที่ติ ชอบมาก กำลังหา bronzer อยู่เลยอะขอดมก่อนเนาะ ไม่มีกลิ่นเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่เราจะมาลอง swatch สีกันนะ นี่นะคะทุกคน ไปค่ะ sis นี่เฮ้ย ก็ไม่ใช่เล่นๆอยู่นะคะคุณแม่ค่ะ highlighter ก็คือแหวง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 มากๆ ส่วน bronzer แพรว่าโอเคนะ สีน่าจะกำลังพอดีไม่เข้มไป คุณแม่ แค่ palette นี้ก็คือคุ้มไหมอะคุณแม่ ดีมาก ต่อต่อต่อ เฮ้ย เฮ้ย แก แกคืออยากได้อันนี้มานานมากเว้ย เราไม่ได้ซื้อสักทีเพราะว่าเหมือนแบบมันไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีอะแก เดี๋ยวก่อน ฉัน happy มากเลยว่ะวันนี้ ทุกคนมันคือไอตัว cream blush ของ Happy Sunday อะทุกคน อันนี้สี Sexy Spaghetti มันคือสีที่เขาขายดีมาก เป็นเหมือนแบบสีออกแบบส้มๆ nude nude อะไรเงี้ย everyday look อะไรเงี้ย แป๊บ แกะก่อน ต้องมา swatch สีให้ทุกคนดูแล้วแหละจังหวะนี้ แต่แพรเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะต้องเคยเห็นเคยใช้กันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาดังมาก เขาดังจริงๆนะคะ เปิดเปิด นี่ทุกคนมันจะมีแบบคล้ายๆ puff cushion อยู่ตรงนี้นะคะ อุ้ยเนื้อดี อุ้ยเนื้อตรงนี้นิ่มมากเลยอะ เออ แล้วก็เปิดมาข้างในแช่แดนอ๋อ ยังไม่เจอ Make every day your happy Sunday นี่ Make every day your happy Sunday นะคะ ก็คือเป็น quote ของ Happy Sunday นั่นเอง แล้วก็เปิดมาก็ทาแด สีน่ารัก ไหน เราจะมาลองปัดด้วยมือก่อนเนาะ ยังทำใจใช้ puff cushion อันนี้ไม่ได้นะ มันน่ารักไป อ่ะ มือ มือ มือเดิม มือเดิม แทแทแทน เนื้อนุ่ม นี่เห็นปะ เนื้อนุ่มมาก แล้วเราก็จะมาปาดที่มือเหมือนเดิม หืม นี่สีหรือกระไร ชัดมากคุณแม่ที่ต้องใช้แบบระวังมากเวอร์อะดูดิ ชัดมาก ไหนลองเกลี่ยๆชิงชิงนี่ อันนี้นะคะทุกคน นี่แพรว่าโอเคนะ everyday look ได้อยู่ แล้วก็มีพับอันนี้มาให้ด้วยเวลาใช้จริงๆก็จะได้ไม่เลอะมือแบบนี้เนาะ แค่สองอันนี้ก็ happy เรามาอยู่ ต่อไปน่าจะอย่างสุดท้ายแล้วนะ เท่าที่เห็น เอ้ย อีกสองอย่าง อีกสองอย่าง อันนี้ เป็นลิปแน่นอนของ Happy Sunday แก เดี๋ยวก่อน ฉันว่ามันจะคุ้มมากๆแล้วชีวิต อันนี้คือลิปน่าจะคอนล่าสุดของ Happy Sunday นะคะทุกคน ที่มันจะเป็นลายแบบอย่างเงี้ย ฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งแบบเนี้ย อันนี้ที่แพรได้น่าจะเป็นสี Milky Pinky นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสวอตดูสิ สีน่ารักไหมอย่างไร ที่รู้อะสีน่ารักไหมไม่รู้แต่แพ็กเกจจิ้งแก น่ารักมาก ฉันยังไม่เคยเห็นของจริงนะ เพราะว่ายังไม่เคยไปดูที่ร้านเลยอะ สีแบบแปรดแปรดมาก คุณแม่ไหน ตรงนี้แล้วกันนะ โอ้โห แก นี่สีหรืออะไร ดูดิ นี่ นี่ไง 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 นี่นะคะทุกคนสีมันก็จะประมาณนี้ เห็นไหม นี่ แปดมาก จริงๆก็คือคุณทาแบบเป็นติงข้างในอะไรเงี้ย ลองทาไหม ลองทาเลย อือหือ อร่อยอ่ะ ไม่กินขนม อืม แล้วดูดิ อืมหือ เฮ้ย แต่มันก็ไม่ได้ออกชมพูมากขนาดนั้นนะ เวลาทา มันออกแบบ อืม สดใสขึ้นอะไรแบบนี้ น่ารักมาก ชอบมาก ต่อไป อย่างสุดท้ายนะคะทุกคน น่าจะเป็นของ Daddy นะคะนี้ อ่า เป็นพวงกุญแจ แท้ๆเนี่ย คือจะบอกว่าช่วงเนี้ยรู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยฮิตมาก คือไปเดินสยาม คือเจอหลายร้านมากที่ขายอะไรแบบนี้นะ อันนี้คือเป็นแบบพวงกุญแจน้องหมีค่ะ นี่ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย เดี๋ยวเนี้ยฮิตมาก เอาไปห้อยกระเป๋า ห้อย AirPods อะไรอย่างนี้เนาะ ดีเลิศ โอเคนะคะทุกคน วันนี้แพรก็ได้มาหนึ่งอย่าง พวงกุญแจ สองอย่าง Palette Highlight and Bronzer แล้วก็ลิปนะคะ อย่างที่สาม แล้วก็อย่างที่สี่ อะไรนะ Cushion Brush Cream Blush ของ Happy Sunday นะ แล้วก็อย่างที่ห้า ปฏิทินของ Daddy นะคะ อย่างที่ห้า แล้วก็อย่างที่หกนะคะ Key Holder นั่นเอง เพิ่งเห็นว่านางเขียนว่า Key Holder อยู่ตรงนี้จากที่แม่ โอเค น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน แท้ๆก็รู้สึกว่าสนุก เอาจริงๆป่ะ คือเวลาเปิดกล่องสุ่มมันจะไม่มีทางที่เราจะได้ทุกอย่างที่เราอยากได้อยู่แล้วเนาะ คือมันไม่ใช่การเดินไปซื้อซื้อซื้อเลือกเองอะไรเอง แต่ว่ามันอยู่ที่ความสนุกในการเปิดแก คือแบบเราไม่มีทางรู้ว่าเราจะได้อะไรเก็ตแมน เราก็แบบตื่นเต้นเวลาได้เปิดกล่องอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็คุ้มอยู่นะ คือหมายถึงว่าด้านของมูลค่าอะไรอย่างเงี้ย แค่ตัวเครื่องสำอางก็คือเกินแล้ว เพราะว่ากล่องอันเนี้ยก็คือ แปดร้อยเก้าสิบ เนาะ palette นี้ก็น่าจะปาเข้าไปเท่าไหร่ ห้าร้อย หกร้อยแม้จำไม่ค่อยได้นะคะทุกคน แต่ว่านั่นแหละ ก็รู้สึกว่าสนุกมากวันนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปด้วยเนาะ ไม่ได้เจอกันนานห่างหายไปนาน ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดี ก็ขอให้ทุกคน enjoy แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เราแอบมาลอง test highlight ให้ทุกคนดูกันนะคะทุกคน เพราะว่ามันน่าสนใจมาก นี่คือใส่ไปหน่อยแล้วนะ เดี๋ยวเอาอีกหน่อยหน่อย โอ้ยแม่ โอ้ นี่หนังคนหรือหนังปลาทูจ้า ดูดิ glow มาก ตรงจมูกหน่อยแม่ ไม่มีดั้งเราก็พยายามนะคะทุกคนค่ะ อุ้ย ใช่ปะเนี่ยแม่ ใช่ปะเนี่ย นิดนึงไหม นิดนึงเนาะ เนาะ ดีไหม เฮ้ย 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 ดั้งอยู่ๆก็มาว่ะ แก ไม่ใช่เล่นๆเด้อ นี่ฉันแต่งกับกล้องนี่ฉันก็มองไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะแก ขอกระจกนิดนึงเนาะ ไอ้ยะ จมูก อยู่ๆก็มาแม่ เก็บปีกนิดนึงเนาะ เพราะว่าปีกจมูกเราเหมือนชมพู่ พูดไป ฮันนะ มันก็ได้อยู่ ดูระยะไกลมันก็ได้อยู่ แต่นี่คือแต่งแบบไม่ค่อยจริงจังเนาะ เพราะว่าเราแต่งกับกล้องอะนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่จะบอกว่า ควรตามนะอันเนี้ย ชอบ ไปค่ะ บาย สภาพหลังแกะกล่องมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ขนาดมีของแค่นิดเดียวก็ยังแบบเละเทะมากเวอร์ ไปจ้ะ บ๊ายบายจ้ะทุกคน บ๊ายบาย